เอ้า เฮ้ยลุงคนนี้ไม่มีแขนกูจะบ้าตาย เอานี่ไงหัวกลับมาแล้วตกใจหมด อ่ะมาแล้วครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกมเลยครับจังหวะนี้ครับเหมือนตัวเกมนะครับจะให้เราค้นหาอะไรสักอย่างนะครับที่อยู่ด้านในตรงนี้นะอ่ะไปดูกัน นี่มันคืออะไรกันเนี่ยมันเหมือนรหัสลับเลยนะ นี่คือจุด
那黑衣人
นัดพบของเหล่าคนกล้าใช่ไหม
或许和僵书有关。
มันคืออะไรกันเนี่ย
去屋子里找找看。
มีอะไรแปลกๆนะอยู่ข้างใน
我帮你
หนูอยากจะช่วยเนี่ยต้องบอกว่าหนูนะ แต่ที่ข้างในเนี่ยฝุ่นมันเยอะนะ
真强！
เหมือนมันเก่ามากเลย <laughs> อีหนูน้อยนี่มันก็อยากรู้อยากเห็นจริงๆนะครับ นี่ ซึบเขาให้
老大，快叫我！
又重又利，
โอ้ ดูเหมือนว่ามันเจ๋งมากเลยมันหนักแล้วก็คมเลยใช่ไหม
我要不理你了！
ขอจับหน่อยสิ <laughs> อ๋อแสดงว่า
我要告韩姨
ถ้าเราเล่นเป็นผู้หญิงใช่ไหมแล้วก็จะมีเจ๊เนาะเจ๊เด็กน้อย partner คนนี้ครับเป็น
你别跑远，
ผู้หญิงเหมือนกันเนาะ
进屋看看，马上就出来。
เข้าไปข้างในเหรอ นี่มันคืออะไรกันเนี่ย ในลิ้นชักมีอะไรอยู่งั้นเหรอ
说的信
<laughs>
魏某
จดหมายของลุงเจียงเหรอ จ่าถึง ลุงชื่อเหวยอะไรไม่รู้ยาวมากหนูขี้เกียจอ่านขอโทษด้วยลุงเหวยลุงเหวยอะไรเนี่ยดูว่าจดหมายเล่มนี้มันจะ
说不定和僵书的
สื่อถึงใครบางคนสินะฉันต้องไปหาข่าวสำคัญแล้วล่ะก็คือไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเองครับ
海潭燕。
ฉันกำลังจะไปหานะแต่อีรูบี้เนี่ยเอาไงกับมันเดีย
我还在生气呢。
อ๋อ เหมือนเราจะอยากให้อีเจคนนี้ เอออยู่ตรงนี้นะนี่ไงเรา เธอยังโกรธเรางั้นไปด้วยกันแล้วกันได้ไหม
走吧，没什么大事，我们回家。
ฉันกำลังคุยไปกับแม่เธอน่ะไปกันไหม
好不容易偷跑出来，
หนูไม่อยากจะกลับบ้านเลยอ่ะ
没人，是我刚才睡迷糊了，我怎么会骗你？
คุณพยายามหลอกฉันใช่ไหม นี่ดูดิทุกคนผมใส่ชุดโคตรเฟี้ยวชุดนอน
出来之前还说什么将军子等广叔的新画本呢，
ชุดนอนไม่ได้นอน <laughs> เป็นจอมยุทธไม่จำเป็นจะต้องใส่เสื้อ นี่คุณจะโกหกฉันเพื่อที่จะพา
早知道我就才不帮你骗韩姨呢。
ฉันกลับบ้านอะไรเงี้ย
这样吧。
จริงเหรอจริงเหรอ
红仙最喜欢老大了。
ไปกันเลยอืม หลอกเด็กน้อยสำเร็จเฉย
韩姨要宣布的是什么？
โดนกูหลอกแล้วหนูน้อยนะ
知道，
ไปแล้วกู
也许准了我去江湖学艺。
哎，那你带上我。
วิ่งได้ไหม วิ่งได้มันตามมาปะเฮ้ยใจด้วยไปเถอะเหมือนจะกลับบ้านอีรูบี้นะ มันน่าจะเป็นชื่อภาษาจีนแต่ว่ามันก็อาจจะอ่านยากนะกูดูทรงแล้วสะพานขาดหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ยเบาๆหน่อยสินั่นไงงานข้าว <laughs>
桥被我压断
อืม บ้าเอ้ย เกือบไปแล้ว อ่ะเดี๋ยว กดแดชเหรอ อ๋อ กด คิว
红线女侠当然可以。
อืม
今天先去将军祠，
เธอทำได้ฉันก็ทำได้
下次再说。
นี่มุ่งหน้าไปที่บ้านของเธอก็เถอะป่ะ เกมนี้น่าจะพูดเยอะเอาเรื่องนะทุกคนนะ แต่อาจจะต้องหยุดคุยนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะรู้ความหมายของเกมเนาะ
我们带纸回去怎么样？
โอ้โห นกนี่มันบิน
这会儿不急着你的画本子了？
อิสระเลยทีเดียวเชียวนะ
嘿嘿嘿，什么东西？
ถ้าเอ้ย เดี๋ยว โดนยิงเฉยวะ
老大，老大，你看这边。
อ้าว ไอ้เวนน่ะมันยิงใครอยู่นั่นเหรอ นกตายไปแล้วหนึ่งตัว <laughs> ต้องไปตบไอ้หมอนั่น มันทำให้นกตาย ไอ้ชั่ว เออภารกิจต่อไปภารกิจ เออเหมือนจะล่านกอะไรสักอย่างนกนก
前去
เฮ้ยหล่อซะด้วยเนี่ย
需要再一一进行验证。
<laughs> ความแม่นยำนี่มันคือ
验证过了，
สูตรตำรับของธนูลึกลับของฉันเลยนะ
差点一箭双雕射人脑门上。
嗯，
มันเกี่ยวอะไรเหรอเนี่ย
雕。
นายเพิ่งยิงนกไปนะ
抱歉抱歉，没伤到你们吧？
ไอ้หมอนี่คือชายลึกลับนะครับ
干嘛跑来我们清河射鸟？
อืม
哦，
ขอโทษนะคุณเป็นใครเนี่ยทำไมมายิงนกแถวนี้ได้
在下文津教弟子冯继生，奉命来清。
แกมาทำการค้าแถวนี้นะครับ
说是很有名的大帮派啊。
ก็เลยมายิงนกเล่นอะไรเงี้ย
后研究工具
มันไม่แย่ขนาดนั้นหรอกแต่ต้องระวังด้วยนะ
还要更小心些。
ในการทดสอบฝีมือธนูเนี่ย
等等等，
มันจะโดนเด็ก
师傅说过，
ยิงตูดเด็กเอา
君子无错。
เฮ้เดี๋ยวรอก่อน
冯某有一本射术心得，娘说的一席，
อาจารย์ บอกว่า หนังสือ เอ่อลึกลับนี่ได้โปรด
愿以此物，两位赔个不是。
เอานี่ไปแทนคำขอโทษของผม อ๋อ หนังสือเกมโปเกมอนให้เรานะครับสังงั้นเชียว
射术心得。
บ้าเอ้ย กูต้องไปเติมตังค์
嗯，
ซื้อการ์ดสินะเนี่ย
闲时
นี่ โดยเฉพาะบทที่สามนี่มันเจ๋งเป้งเลยนะครับมันมีมิวทูด้วย
用力的大小受到远近的影响。
บ้าเอ้ยเด็กนี่มันสุดยอดจริงเลย
对对，还有这，你看，
ผมไม่อยากเชื่อเลยแม่งจะโกงขนาดนี้
你看，
也太过分了。
อ๋อเหมือนเราไม่อยากรับอ่ะ แต่ต้องขอโทษนะ
哎，
นั่นมันมากเกินไป
历久自珍
โอ้โหแค่หนังสืออย่างไอ้บีบ้า
乃是文津修炼大忌。
<laughs> อ้าวในที่สุดก็รับมา โอ้โหโม้ตั้งนาน
此法名为射击那悬崖边的鸟儿，
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ
助我以观时效。
ที่ผมได้มายืนยิงธนูอยู่ตรงหน้าผาตรงนี้ อะไรวะให้เรายิงธนูดูอ่ะ
这练习平原止水。
เฮ้ย โดน อือหือนี่พวกนกตาย ทิ้งเลยพวกเมืองนี่ไง อ่าโอเค หลังจากซ้อมกับคุณแล้วรู้สึกว่าผมได้ข้อมูลอะไรเยอะขึ้นมากเลย
请多开怀大哥，我这射术也提升了不少。
其实不乏穷凶极恶之人，
ผมได้ยินว่ามีใครสักคนที่ทำตัวน่ารำคาญและน่าสะพรึงกลัวอยู่แถวนี้
死银刀呢。
เขาคือคนที่ปราบผู้ร้ายด้วยความยุติธรรม
嗯，总之，那个恶人突然大要做，
แต่ยังไงก็ตามตัวร้ายที่มุ่งหน้าไปทางใต้ก็ไม่สามารถทำทุกอย่าง
死在他刀下的人不知几何。姑娘，万不可轻信陌生人啊！
ได้เพียงคนเดียวหรอกนะ อย่าไว้ใจคนแปลกหน้าง่ายๆล่ะ
会与他有关。
บุรุษในตำนานคนนั้นอยู่ที่ไหนกันนะ เอาอีหนูน้อยนี่มันก็เดินชิวกันเลย เด็กจริงๆครับมันก็จะว้าวทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนาะตอนเด็กๆ
韩姨也真是，什么事非要等开盆宴再说。
ตายปะวะ ไม่ตายด้วยอะไรเนี่ย เอาศัตรูหรือเปล่าไม่น่าจะศัตรู เอาศัตรูเฉย กด อี เพื่อหลบนะครับทุกคนนะ เพื่อแดด อืม F อ่ะ อ๋อเพื่อหลบธนูนั่นเองเนาะโดนนะมึงไอ้นี่ อะไรนี่มึงยิงมันโดนเด้ อืม นี่ไง ไปกันต่อ
天涯咫尺，
อ๋อเนี่ยมาตรงนี้เหรอ
天三天了，
โอ้โหอยู่ต่อหน้าต่อตาเลย
你是第一个与我搭讪的人，
<laughs>
这东西就给了你吧。
บ้าเอ้ย คุณเป็นคนแรกเลยนะที่มาที่นี่ World map เหรออ๋อ show map เหรอนี่ไงโอ้ทุกคน map มันใหญ่จัดเลยว่ะ เขาจะผ่านมาที่นี่สามวันครั้งนะ
我还有一物更适合
แต่ถ้าเรามีโชคชะตาต่อกันเราก็คงได้เจอกันแล้วนะ
只是太过珍重，须得花点心思。
ไอ้หมอนี่คือนักเดินทางน่าจะเป็น
你有没有兴趣？
คนขายของเฮ้ยตรงนี้มีหมีด้วยว่ะทุกคนนี่ไง กด looking ครับทุกคน มีทวน เอาเดี๋ยว อ๋อมันจะเอาไอ้นี่เหรอ มันจะเอาลังแตนครับทุกคนนะ
这熊的姿势倒似有功夫在身，
บ้าจริง
携他试试。
เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องมาฝึกวิทวิทยายุทธกับหมีเหรอหรือไง อะไรเนี่ย เอ้าผ่านเฉยอะไรวะงง
劳人士去将军。
อ้าว อะไรวะด้วย <laughs> อะไรวะกูงงมากเลยเนี่ยฉันทำเสร็จแล้วฉันต้องไปหารูบี้นะรูบี้รออยู่อะไรวะ แล้วลุงนี่เป็นอะไรเนี่ย แล้วก็อารมณ์แบบเกมผจญภัยนะครับทุกคนนะผจญภัยเรื่อยๆช่างเป็นเด็กที่ดีจริงๆเลย เหมือนเราจะไปช่วยแกนะครับแกก็ขอบคุณเรานะครับ ลูกศรไฟเป็นสิ่งแปลกประหลาดจากต้นไม้อะไรสักอย่าง
此人说什么疯话？不过那边确有些蹊跷。
ให้ไปทำอะไรสักอย่างแสดงว่า เหมือนลุงจะให้ลูกศรไฟเรามาเหรอ เดี๋ยวบอกนะว่าให้ยิงเนี่ย นี่ไง อ๋อธนูไฟลุงได้ธนูไฟมากับลุงว่ะแล้วก็มายิงแตน กระโดดมันเนี่ย อ๋อกด F เอา แบบนี้ก็ได้หรืออันนี้คือได้ธนูว่ะได้ธนูมาเฉย โอเค ฉันคิดว่าเธอคงได้พบสิ่งที่แปลกประหลาดแล้วสินะไปแล้วลุงพูดเชี่ยอะไรไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยว นี่มีกวางว่ะ อีรูบี้แล้วไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ นี่โดนเข้าให้ headshot แล้วไงต่อวะ
韩毅得了江叔的音信，不必瞒我的。
นี่อะไรไม่รู้เหมาโบตะ
若是真有变故，
มีการลาดตระเวนอะไรก็ไม่รู้วะทุกคน
就由我来保护韩毅和大家。
ทำไมหินตัวนี้มันมีแวบๆวะ นี่ ทุกคน เขาบอกว่า <laughs> คนอื่นเขาบอกว่าต้องใส่ skin ผมไม่จำเป็นเลยว่ะโอ้มี โอ้โหทางช้างเผือกด้วยครับจังหวะเนี้ยว้าวไม่ธรรมดาครับเกมเนี้ย นี่ต้องอินซีวะให้เรายิงมันได้ปะวะ เฮ้ย หล่นร่วงที่ครับจังหวะนี้ เฮ้ยได้จริงด้วยว่ะได้อะไรมาไม่รู้ นั่นคือศัตรูเหรอฟันเล่นนี่เหรอ
你找的。
นี่อ๋อแบบนี้เหรอ เอาโดนจิ้มเฉย นี่กด E เพื่อหลบนี่เองครับทุกคนนะ กด F เพื่อคอมโบ นี่ไง กด F เพื่อที่จะใส่เต็มอะไรเงี้ย นี่ไงนี่ไงป่ะ
如何最重要？
อ๋อเล่นไปเล่นมาเริ่มเข้าใจแล้วว่ะกดตัวทีเพื่อใส่เลยอ่ะ
但他的一壶酒，含以每年都灵。
อ๋อกดตัวทีเพื่อเก็บ เพื่อเก็บเพื่อเก็บ นะ โอ้แม่นางยังขาวเหลือเกิน
没眼色的东西，挡什么道？
นี่
大路朝天，
เจ้าตาบอดหรือไงเนี่ย
找我走哪边？
哎，别多生枝节。
อ๋อเหมือนเราจะเดินมาแล้วชนในพวกนี้นะ
过路了，这位游侠，我们是有钥匙在身，
นี่มันบอกว่าเราหลงทางนะครับขอไปด้วยผู้พเนจร
还请见谅。还不拿六点款？
好个头马，
มีโปรดให้ทางของพวกเราเหรอ
你不知气倒挺壮。
อ๋อบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นจะต้อง สู้กับมันนะครับแต่ดูดูเหมือนว่าเราจะต้องขโมยม้ากับมันเหรอ อ๋อเราสามารถขโมยม้ากับมันได้นะครับ เอ้า เฮ้ยลุงคนนี้ไม่มีแขนกูจะบ้าตาย เอานี่ไงหัวกลับมาแล้วตกใจหมด
哎，
ว่าไงหนุ่มเหรอ
不打招呼就过我人呢？
请问。
นี่เดินมาไม่พูดอะไรสักคำขอโทษด้วยค่ะที่มารบกวน
扰都扰了，那就打呗。
มันสายเกินไปแล้วแต่ตอนนี้มันถึงเวลาสู้แล้วน้องสาว
天玄神刀马上去，从不打无准备之人。
<laughs> ด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ของดาบเวนนี่ ถ้าไม่ได้เตรียมตัวก็
来挨打。
อ๋อ เอาอาวุธนี้ไปซะเหรอ โอเค อืม อ้าวต่อไปเหมือนจะเป็นการต่อสู้กับอีตาลุงคนนี้ครับแกบอกว่าเราไม่มีอาวุธเหรอแกก็เลยเอาอาวุธให้เราเฉยนะครับ แต่น่าจะสู้ไม่ยากหรอกมั้งเดี๋ยวมาสู้กันดู นี่ครับ
刚日我入天权门下，来火必来
เอ้ยเกือบไอ้บ้าอะไรวะ
几年我就把他打得哭着管我叫哥，
นี่ยังไงล่ะยังไงล่ะนม
出来的。
ยังไงล่ะนมคิดผิดแล้วมาสู้กับอีเจคนนี้นี่โอ้โหโอ้โห อือหืออือหือหือ ใช้ skill หนึ่งไม่ได้วะทุกคน นี่ ไม่มีอะไรว่ะ skill เนี่ยก็คือกด E เพื่อหลบนะครับแบบเหมือน dash หนีนะครับแล้วก็กด กด F นะครับเพื่อที่จะ combo combo หนัก โอ้โหไม่ให้ตั้งตัวเลยจังหวะนี้นี่ไงกด E เพื่อหลบอ๋อแต่หลบไม่ทันเฉย เฮ้อ อ้าว นี่ไงหลบ กด F อ่ะ เฮ้ยลุงลุงระวังลุงระวังลูกหลง <laughs> อ้าวชนะเฉยอะไรวังงงเลยทีเดียวเจียวอ่ะ นี่ยังไงล่ะแพ้หนูหนู แพ้ไวอ้อ เอาไอ้หมอนี่ก็มี หิ่งห้อยผีว่ะทุกคน จังหวะนี้ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> ว่าไปนั่น
今日这最后一件宝贝，不是一件，是一套。
สมบัติชิ้นสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
有心闯荡江湖的诸位，可千万别错过。江湖行走，各项所需全部一次配齐。
นี่ เราฮีโร่เขาเรียกว่าเหล่าฮีโร่อะฮะ
我要。
好，这位小女侠是个慧眼识货的，
อ้าว รูบี้มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
还有人想要吗？一仅在某处洞天中发掘所得。
รางวัลนี้เป็นของคุณ ฉันพบ
今日抢宝也是最后一件了。
มันอยู่ในถ้ำ
那那是多少钱啊？
都最后一件了，急什么？我看看。
สมบัติชิ้นสุดท้ายของวันนี้เหรอ แล้วมันเท่าไหร่ล่ะ
啊，这都什么呀？
อ้าว <laughs> แต่ดูเหมือนว่า คนที่ชนะนะครับจะได้ซื้อของนะแต่ประเด็นก็คือมันเก้าเก้าเก้านี่ใครจะซื้อได้เนี่ยบ้าปะ
奸商！
ไอ้งูพิษเอ้ย <laughs> ถ้างานเจียวฟันหัวมันได้ไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ยลุง